สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวอิจิเบะกันเนาะ ก็อิจิเบะร่างนี้ก็แน่นอนว่าเขามีอยู่ร่างเดียวในตอนนี้เลยเลยร่างนี้เนี่ยเขาเป็นตัวละครเกิดใหม่ ซึ่งจริงๆเราเคยรีวิวเขาไปแล้วเนาะตอนก่อนที่เขาจะขึ้นเป็นดาวแดงได้เนี่ย เราเคยรีวิวไปแล้ว ก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวเราถ้าเกิดใครอยากดูก่อนที่เขาจะเกิดใหม่ได้เนาะก็ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้เนาะตรง คำอธิบาย ก็สามารถถ้าเกิดใครอยากดูเนาะก็ไปดูกันได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โดยอิจิเบะร่างนี้เนาะพอเขาเกิดใหม่ได้ ก็แน่นอนเนาะตัวละครเกิดใหม่เนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะลิงก์ อ่ะเรามาดูสังกัดเขาก่อนกันละกันเนาะสังกัดเขาจะเป็นหน่วยศูนย์กับยมทูต สังหารร่างนี้เขาจะเป็นเอสปาดา ลิงก์เนี่ยเขาจะดีขึ้นมาก เพราะว่าเขานอกจากลดความเสียหายได้แล้ว เขายังสามารถเพิ่ม damage การโจมตีปกติได้ด้วย เนาะอย่างละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ ก็เป็นลิงก์ที่ดีลิงก์หนึ่งเลย โดยอิจิเบะร่างนี้เนี่ยก็แน่นอนเนาะเขาเป็นสายโจมตีปกติ ช่องแรกเราก็ใส่เป็น เอ ที เค ช่องที่สองเป็น Critical ช่องที่สามจะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบ ส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น เอ ที เค ไปเลย เพราะว่าแน่นอนว่า ใช้เป็นลิงก์เป็นหลักแน่ๆ ด้วยความที่เขาเป็นตัวเกิดใหม่เนาะก็เป็น เอ ที เค ก็จะดีที่สุด โดยการโจมตีของเขาเนาะก็ skill หนึ่งกับสองแล้วก็การโจมตีปกติจะมีโอกาสทำให้ติดอ่อนแรง แล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะติดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามเนี่ยจะไม่มีสถานะผิดปกติเนาะ ก็พอเขาเกิดใหม่ปุ๊บเขาก็จะมีเพิ่ม passive มาด้วยเนาะก็จะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้ด้วยหนึ่งครั้ง อาบีเนี่ยก็จะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติเนาะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็รวมลิงไปด้วยเนาะแล้วก็มีเพิ่ม damage skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นลิงก์เหมือนกัน กันช็อตได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ มีอยู่แล้วเนาะในการลง พี วี พี เขาจะสามารถบล็อกการตายเกิดของฝ่ายตรงข้ามได้เนาะก็คือพอเราไปตีฝ่ายตรงข้ามตายปุ๊บโดยที่เขาต้องเป็นคนจบเนาะเขาก็จะสามารถที่จะแบบถ้าฝ่ายตรงข้ามมีตายเกิด ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะโดนบล็อกไปก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้อีก ต่อให้เขาจะมีตายเกิดอีกสองครั้งสามครั้งก็ตามเนาะ ก็จะเฉพาะใน พี วี พี เท่านั้น แล้วก็อันนี้ก็ใน พี วี พี อีกเหมือนกันเนาะก็คือเขาสามารถตีทะลุอมตะได้เนาะแล้วก็มีเพิ่ม hit ของการโจมตีปกติเนาะหนึ่ง hit มี super armor แล้วก็เมื่อเริ่มต้นก็จะมี barrier ให้เลยสิบอัน แล้วก็สามารถตีทะลุ barrier ได้ด้วย ตรงเขาเนี่ยอาบีจะออกมาในการ พี วี พี ค่อนข้างเยอะเนาะ จริงๆเขาก็เป็นตัว พี วี พี ช่วงหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ drop ลงไปมากเพราะว่าอาบิเขาไม่ได้เยอะแยะอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องประดับกัน อ่ะก็สำหรับเครื่องประดับเนาะ ถ้าเกิดใครมีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายทอง ถ้าเกิด ไม่มีเราก็อาจจะใส่แบบพวกอ่ะดาบไม้ เหยื่อล่อฮัลโล หรือว่ากระต่ายปกติอะไรอย่างงี้เนาะ <coughs> หรืออาจจะเป็นพวกแบบถ้าเกิด อ่ะถ้าเกิดเราต้องรำคาญมุดดินเราก็อาจจะใส่แบบลูกบอลมุดดินไปก็ได้แบบเออรำคาญมุดดินจังเลยอะไรเงี้ยก็ใส่ไปก็ได้ อ่ะโดยอันนี้เราก็ใส่ไปกระต่ายเนาะแล้วก็ลูกบอลมุดดินแล้วก็เป็นเหยื่อล่อลงไปละกัน ในส่วนของลิงก์นะหลักๆเนี่ยสายโจมตีปกติเนี่ยก็จะใส่อยู่ประมาณ สองสาม อย่างไม่เยอะ ก็คือไม่ลดความเสียหายก็เพิ่ม damage การโจมตีปกติ ส่วนเรื่องเลือดเต็มเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า อย่าง อิจิเบเองเนี่ยเขาเป็นสายโจมตีปกติระยะใกล้เนาะมันก็ค่อนข้างจะมีโอกาสเลือดลดเยอะ อาจจะไปใส่เป็นทางแบบ เฉียดตายตีแรงขึ้นแทน แต่ว่าถ้าทางที่ดีก็เป็นแบบเพิ่ม damage การโจมตีปกติไปเลยก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยถ้าเราเล่นเองนะแต่ถ้าเกิดเราอาจจะปล่อย auto ถ้าจะปล่อย auto เนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะเพิ่มแบบพวกลิงก์คู่หรือว่าลดความเสียหายอย่างเดียวอย่างโลอย่างโยโรอิจิไปเลยว่าแบบลดความเสียหายไปเลยยี่สิบอะไรเงี้ยเนาะหรือจะเป็นซันเงสึหอคอยเนาะได้ทั้งคู่ก็ได้ โดยอันนี้เราก็หลักๆก็จะเน้นไปที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติแล้วกันเนาะเพราะว่าเราเล่นเองอยู่แล้วเราไม่ได้ปล่อย auto ขนาดนั้น หรืออาจจะใส่แบบลิงก์คู่อย่างนี้ไปก็ได้เนาะเดี๋ยวเราหาลิงก์ อ่ะเราใส่อย่างนี้แล้วกันเนาะก็เพิ่ม damage การโจมตีปกติยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลดความเสียหายด้วยหน่อยสิบหกแล้วก็มียี่สิบ เดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมเล็กแล้วกันเนาะเพราะว่า น้ำหอมใหญ่ตอนนี้ก็คงไม่ค่อยได้เอามาลงอยู่แล้ว อ่ะเราก็มีเปลี่ยนนิดนึงเนาะเพราะว่ามอนรู้สึกจะไม่มีมุดดินก็เลยไปเปลี่ยนมอนมุดดินออกเป็นดาบไม้แทนเนาะ ก็เดี๋ยวเราลงไปเลยคนเดียว ไม่เอาเพื่อนป่ะ ก็อิจิเบะเนาะเขาจะมี barrier เริ่มมาก่อนเลยสิบอันก็ barrier นี้ก็จะอยู่สักพักเนาะ ถ้าเกิดไม่ได้โดนตีจนหมดก็จะอยู่ประมาณหนึ่ง อิจิเบะเนี่ยการเอามาลงดันธรรมดาเนี่ยจะลำบากนิดหน่อยเพราะว่าเขาไม่มีตีทะลุกาดเนาะ สายโจมตีปกติไม่มีตีทะลุกาดเนี่ยมันค่อนข้างถือว่าไม่ค่อย work ในการเอามาลง พี วี อี สักเท่าไหร่ แต่พอลงได้อยู่ การโจมตีปกติเนาะก็ เหมือนเดิมเนาะก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มีเพิ่มขอบเขตอะไรความกว้างก็ทั่วๆไป skill หนึ่ง skill หนึ่งมันจะเป็นผลักแบบเขาพุ่งไปเนาะด้านหน้าแล้วก็เป็นลูกมือผลักเหมือนผลักออกไป พุ่งไป ความกว้างก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะทั่วๆไป skill สองจะเป็นแบบด้านหน้ากว้างๆหน่อย skill สามทางจอ จริงๆ skill เขาเนี่ยก็เอามาเพื่อในการแบบว่าตีให้การ์ดแตกเท่านั้นเนาะ ไม่ได้มี damage ขนาดนั้น damage น้อย การโจมตีปกติเขาจริงๆมันก็ไม่ได้ช้ามากเนาะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเร็วเวอร์เท่าไหร่ธรรมดา ดูแบบก็ก็เร็วในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าถามว่า auto ไหวไหมเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แบบดีสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองปล่อย auto สักวิสักรอบ สักฉากนึงดูซิว่า จะรอดไหม แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าอิจิเบเราเนี่ยมี เอ ที เค เวลสิบเนาะ แล้วก็มีน้ำหอมมาด้วย ก็ไม่น่าตายนะ ถ้าตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว อัพทั้ง เอ ที เค อัพทั้งน้ำหอมมา เพราะว่าอิจิเบเนี่ยช่วงหนึ่งเราเอาเขาไป พี วี พี มานะ เนื่องจากช่วงที่เราได้อิจิเบมาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ เราไม่มีตัว พี วี พี สักเท่าไหร่ เราก็เลยเอาอิจิเบเป็นเป็นหนึ่งในตัว พี วี พี มา เราก็เลยมีอัพคัมภีร์ไว้อยู่ อิจิเบเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่เขาเอาเป็นตัว พี วี พี ได้เนาะ แต่ช่วงนี้เนี่ยถ้าถามว่ายังเป็นตัว พี วี พี ได้อยู่ไหมเนี่ย ก็บอกเลยว่ามันก็ยังพอไหวแต่ว่าคัมภีร์ก็ ต้องประมาณหนึ่งเลยเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้ตัว พี วี พี มันก็เถื่อนมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูท่าไม้ตายกันดีกว่า
土俵を立てて弔うてやろう。恩師が二度と生まれてこぬよう。
หน้าเขาดูแอบหลอนๆเหมือนกันนะจังหวะเมื่อกี้
天体殺りゃ。
ก็แน่นอนเนาะเขาเป็นเราใส่กระต่ายมาความแรงอะไรไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงเขามีเรื่องอ่อนแรงอยู่แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลย
あと千里戻って反省してこい。
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ พี วี พี กันเล็กน้อยนะว่า เขามีคนเอามาใช้ไหม คือเราจะไม่ได้ลงให้ดูนะ เราจะไปส่องให้ดูแล้วกันนะว่า อย่างของเราเนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นยังมีคนใช้อิจิเบอยู่มากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็เขาใช้เนี่ยเขาใช้แบบไหนกัน อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า เพราะว่า เคยเห็นอยู่บ้างแต่น้อยมากสำหรับอิจิเบนะ เพราะหลังๆเนี่ยถ้าใน พี วี พี เนี่ยเราสังเกตเนาะ ตัวละครที่มักจะเห็นในทุกๆทีมก็คือปู่กับยูฮาบัตแล้วก็อิชิน สามตัวนี้จะเป็นตัว main ในตอนนี้เลยนะ สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นอัมเนี่ยเรามีเจอคนใช้อิจิเบอยู่ แต่ว่าอิจิเบเขาก็สี่ทับห้าเนาะ ถามว่ามัน ไหวไหมเนี่ย มันก็พอไหว เพราะว่าอิจิเบเนี่ยเขามีเรื่องของตีทะลุอมตะมาด้วย เป็นอบิใหม่ที่เพิ่มเข้ามาให้ ก็ถือว่า มันก็ยังถือว่าลงได้อยู่นะ ถ้าเจอกับอิชินอะไรเงี้ย เราว่ามันก็ถ้าอิชินคัมภีร์เดียวก็อาจจะยังพอเอาอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ถึกมากมายอะไรเนาะสำหรับอิจิเบ ก็ยังพอมีคนใช้อยู่บ้างนะ แต่ประปรายมาก โดยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเห็นอยู่ไม่กี่ตัวละครวนๆเนี่ยแหละ ก็คือตัวละครที่เป็นตัว พี วี พี หลักๆเนาะตอนนี้ มันก็เลยอาจจะดูแบบถ้าถามว่าจะเอามา มันก็ยังพอมีคนเอามาใช้เนี่ยอะอย่างนี้ ถ้าแนะนำเลยเนาะ คนที่อยากเอาอิจิเบมา พี วี พี ต้องอัพเป็นสไตล์นี้เลย ข้างหลังเป็น Deep สามดาว เครื่องประดับก็ใส่เป็น Deep เนาะ ลิงก์ก็เน้นลดความเสียหาย ลดความเสียหาย ยี่สิบ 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 สิบหก อะไรก็ว่าไปเลย คือเรียกได้ว่าต้องเน้นนิดนึง แต่อิจิเบะเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือเขาอะกันช็อต ทำให้เวลาเขาเจอกับโคโมมุระหรือว่ายูฮาบัตเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหา จะค่อนข้างเล่นได้แบบโอเคหน่อยไม่ติดช็อตเนาะก็จะดี ก็ยังมีคนใช้อยู่เนาะเนี่ยอย่างนี้เลย ห้าทับห้า ถ้าคัมภีร์น้อยเนี่ยไม่ไม่แนะนำสุดๆเลยเนาะ ถ้ามีสัก ห้าทับห้า อาจจะยังอัพสายแบบนี้ได้อยู่สำหรับสาย Deep นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในการดู พี วี พี เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบตัวเขาสักเล็กน้อยแล้วกัน อ่ะสำหรับสังหารเอสปาดาและสีฟ้าเนาะระยะใกล้ก็จะมีโยรุอิจิตัวหนึ่งที่เหมือนกับเขาแล้วก็เก่าไปเลยก็คือ เข็ม ซึ่งถ้าถามว่าระหว่างเขากับโยรุอิจิเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะทั้งอาบิต่างๆอะไรความความแรงความอะไรเนี่ยเราว่าค่อนข้างใกล้เคียงกัน ไม่ได้แตกต่างกันมากมายอะไร แต่ว่า ข้อดีของอิจิเบะก็คืออิจิเบะเนี่ยเขาจะค่อนข้าง มีในเรื่องของการช็อตด้วยเนาะถ้าเราเอาไปลง พี วี พี หรือว่าเราเอาไปตีกิวเองเนี่ยก็ตอนนี้ลิงก์เขาเพิ่มมาด้วยเนาะเนื่องจากว่าเขาก็มีการอัปเดตเพิ่มมาเดี๋ยวเราลองดูหน่อยแล้วกันว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้าง อันเดิมเนี่ยเขาจะมีเนี่ยเพิ่ม damage การโจมตีปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพิ่ม damage skill ห้าสิบ ลดความเสียหาย สิบหก กันช็อต เพิ่มฮิตโจมตีปกติ หนึ่ง เพิ่มโลฉุกเฉินหนึ่ง super armor เริ่มมี barrier สิบ อัน แล้วก็ตีทะลุ barrier ได้อ่ะพอขึ้นดาวแดงได้ก็จะมี passive ขึ้นมาเนาะก็คือเพิ่มจำนวนโหลฉุกเฉินให้หนึ่งครั้ง เพิ่ม damage การโจมตีเนาะเพิ่มมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเดิมมัน ยี่สิบเนาะเมื่อกี้ แล้วก็มีเพิ่มในเรื่องของ พี วี พี เข้ามา สอง อัน เลย แค่นี้ ก็คือบล็อกการตายเกิดได้ตีทะลุอมตะได้แค่นั้น ก็คือเหมือนเขาพยายามจะอัพ อิจิเบะขึ้นมาเพื่อให้เป็นตัว พี วี พี นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังแบบ ไหวขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่ห้าทับห้าเราว่าสู้ยาก อ่ะแต่ถ้าเกิดมองแบบทั่วๆไปเนี่ยยังไงเนี่ยปกติเราสายโจมตีปกติเนี่ยโอกาสได้ใช้มันก็ไม่เยอะเนาะยังไงมันก็ยังมีอุนฟ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็ อิจิเบะเองก็คงไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราอาจจะดูไปแบบว่า เอาไปตีกิวเนาะว่าเขาเป็น sup ตีกิวดีไหมเนี่ย ก็ยังพอใช้ได้นะ แต่ว่าเขาจะไม่กันบ่อ เพราะรู้สึกมันจะเป็นบ่ออ่อนแรงเขาไว้กันช็อตเนาะมันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ว่าก็พอเอาไปใช้ได้นะ ถ้าจะเอาไปเป็น sup ถ้าเกิดเราอาจจะไม่มีไอเซนหรือเราอาจจะไม่มีตัวที่แบบจะ sup ไหวอะเพราะว่าเอสปาดาตอนนี้มันไม่มีตัว sup แบบขนาดนั้นนอกจากไอเซนเลยนะ นอกจากไอเซนที่เป็นตัว sup สายโจมตีปกติที่ดีแล้วเนี่ยตัวอื่นๆคือกลางๆทุกตัว อิจิเบะเนี่ยก็ถ้าเกิดคัมภีร์เยอะก็ยังพอเอาไป sup ไหวนะ แต่อาจจะต้องไปใส่ของกันอ่อนแรงหน่อยหรืออาจจะต้องหาตัวที่แชร์สถานะอะไรเงี้ยมาช่วยเขาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลย ก็สำหรับ อิจิเบร่างนี้เนาะ ก็พอเกิดใหม่ได้ก็ข้อดีเลยก็คือลิงก์เนาะ ลิงก์เขาได้สองอย่าง แล้วก็เป็นลิงก์ที่ดีด้วย เพราะว่าได้ทั้งลดความเสียหาย แล้วก็เพิ่ม damage การโจมตีปกติเข้ามา ทำให้ตัวเขาเนี่ยต่อให้เราอาจจะไม่ได้ใช้เขาเลย เราก็ยังเอาไปเป็นลิงก์ได้ แล้วถามว่าถ้าจะเอาไปใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันเนาะ เป็นตัวที่โอเคในการแบบยังเอามาใช้อยู่ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีมากเนาะ เพราะว่า <coughs> อาบิเขาเนี่ยมันค่อนข้างเก่านิดนึง มันก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไร แล้วก็ถ้าถามในด้าน พี วี พี เนี่ย ก็อย่างที่บอกเนาะ คนที่เขาเอาไปลงเนี่ย อย่างที่เห็นเราเปิดให้ดูเนี่ยว่า ส่วนใหญ่เขาก็คัมภีร์แบบสี่คำสี่ทับห้า ห้าทับห้า ข้างหลังเป็นดีฟ เน้นป้องกันอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆคือถ้าไม่ใช่ตัว พี วี พี ใหม่ๆเนี่ย ต้องเป็นสายดีไปหมดแล้วเนาะ สายป้องกันสายถึก ทำให้ถ้าเกิดเราอาจจะมีเขาบังเอิญเราได้เขามาคัมภีร์เดียวเงี้ย มันก็อาจจะยังไม่เหมาะไป พี วี พี เท่าไหร่ แต่ในการลง พี วี อี ปกติอะไรเงี้ยก็ยังพอใช้ได้อยู่ ส่วนในเรื่องของตีกิล ตีกิลเนี่ยจริงๆก็ยังถือว่ายังเอามาเป็น sup ได้นะ แต่ติดอย่างเดียวเลยคือเขาไม่กันบ่อของ week นั้น มันก็เลยอาจจะใช้ยากหน่อย แต่ว่าก็อาจจะหาของกันได้อยู่เนาะ แต่อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันก็อาจจะไปแบบลดทอน damage ลงนะ เพราะว่าอาจจะต้องแบบไปเลือกโบนัส ability เป็นแบบกันอ่อนแรง แล้วก็อาจจะใส่เครื่องประดับหรือใส่หาลิงก์อะไรอย่างงี้เนาะ ก็อาจจะแบบเป็นลดช่องนิดนึง แต่ก็ยิ่งพอว่า <coughs> ถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีตัวจริงๆเนาะ อีกอย่างสังหารเอสฟาด้าระยะใกล้เนี่ย มันก็ยังเป็น week ที่ไม่ค่อยมีตัว sup ตัว main ยังน้อยเลย ก็ค่อนข้างเป็น week ที่ลำบาก แต่ถ้าเกิดใครมีคัมภีร์เยอะๆ มันก็น่าน่าเอาไปลองอยู่นะ อย่างเราเองเรามีสามกับห้าเราก็ไม่ได้ใช้นะ เราเนี่ยคัมภีร์เราก็อัพมาแค่ช่องเดียวกับช่องสองนิดหน่อยนะ เอ ที เค เนี่ยเราอัพไปสิบ แต่ว่า critical เราอัพแค่ห้าเนาะ เพราะเราก็เคยใช้เขาอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็อิจิเบะเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้ใช้ในหอคอยอยู่ชั้นหนึ่ง เป็นชั้นของเขานะ ที่จะใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันก็เป็นหอคอย hard อันที่สาม ซึ่งบางคนก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วล่ะ หอคอย hard อันที่สามเนี่ยมันส่วนใหญ่เราจะลงอันสุดท้ายมากกว่าเนาะ hard อะ มันก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เนาะสำหรับอิจิเบะ ก็โดยรวมๆก็ลิงก์เนาะสำหรับตัวเกิดใหม่ส่วนมาก มักจะไปเป็นลิงก์แล้วลิงก์เขาก็ออกมาได้ดีก็ได้ใช้แน่นอน โอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับ อิจิเบะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย